อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตาม และกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากโนอะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูราคาอาหารไทยนะคะ ผักหรือเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะในญี่ปุ่น ส่วนร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าฮานามาสะนะคะ ร้านนี้ก็จะมีของที่มาจากเมืองไทยหลายอย่างนะคะ อาจจะมีเนื้อเป็ด มีหูหมูหางหมูเครื่องใน มีปลานิลมีกุ้งฝอยนะคะ เพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นก็ลองเข้าไปหาดูได้นะคะ มีเครื่องปรุงหลายอย่างด้วย แต่ว่าห้างที่จะไปวันนี้ไม่ใช่ห้างฮานามาสะนะคะ
เอาสตรอเบอรี่ไอบีรี่400
นี่นะ
เยนก็
ใครมันทำงานกันจริงเหรอ เนี่ย
120 บาท เนี่ยค่ะ120 บาทมะเขือเทศอันนี้ดีกว่า
ฮะนี่เหรอ
นี่ก็
เนี่ยเล็กๆนะ
ใช่
นี่นะ
แพ็คละ60 บาทแล้วหยิบเห็ดเข็มทองดิ เนี่ยเห็ดเข็มทอง30 บาท เนี่ยค่ะ30 บาท นี่เห็ดอันนี้ถูก
เออ
20 กว่าบาท แพ็คละ20 กว่าบาท แครอทนะคะ แครอทหัวละ15 บาท
เท่าไหร่
1 อันพอ หัวละ15 บาท ถั่วงอกนะคะ ถุงละ6 บาท เอาถั่วงอกเดี๋ยวพ่อ6 บาทเนี่ย
นี่ดีกว่า
อันนี้นัตโตะป้าย นัตโตะ20 กว่าบาท 3 แพ็คไข่นะคะ แพ็คหนึ่งประมาณ50 บาท
60 เท่าไหร่เลย60
ประมาณ60 บาท
50
กุ้งนะคะ 2 ขีด 100 บาท ปลาก็100ประมาณเกือบ150ไป <laughs>
อันนี้มัน
ชิชะโมะเอาปลากันมาปลาไข่
นี่ดีกว่า
เท่าไหร่อ่ะพ่อจะเอาอันไหนอ่ะ จะเอาอันไหนอ่ะ
เอาอ้วนอ้วน
เอาอ้วนๆไอ้หยิบมาสิมา
ทำไมไม่มีไฟด่าเหรอ
นั่นสิข้างบนนี่เหรอ150ไม่มีป้ายราคาต่างๆที่แบบว่าเอาไปทำเป็นซาชิมิหรือซูชิกินที่บ้าน
ทำได้นะ
ทำอาหาร อันนี้ก็ประมาณชิ้นละ150 บาท เนี่ยปลาแซลมอนก็มี ประมาณ150นะคะ ครึ่งโลผงดาชินะคะ ที่ทำอาหารต่างๆ ใส่มิโซะซุปใส่ได้หลายชนิดนะคะ
ไงก็ได้เนี่ยเราให้เรามา
ผงดาชิ ทำจากสาหร่ายคอมบุแล้วก็ปลาคาซึโอะ เนี่ยมีหลากหลายยี่ห้อเลย เอ้ยเอ้ยใครจับแม่ แม่หนี แม่หนีเอาอะไรคะอ่ะเอาอะไรคะเอาขนมเหรอ
อาจิโนโมโตะเนี่ย
เออเอานี้ก็ได้
54ถึงอ่ะ1ดอลลาร์4กรัมดีเนาะ
ถุงละ4 กรัมเนาะอันนี้ เท่าไหร่อ่ะ336 เยน
ไม่ใช่อันนี้แหละ
7
355
60 70ซื้อน้ำมะเขือนะคะ อันนี้ลังละ300 บาท
นี่ดีกว่า ไม่ใช่น้ำมะเขืออย่างเดียวน้ำยาไทย
น้ำผักผลไม้แล้
อ่าอันนี้ก็ติดตั้งอยู่
ว
นะ
คุณดูหน้า <laughs> อะไรพ่อเอาอะไร
มีอันนี้กับอันนี้
ซอสมะเขือเทศ
เดลมอนเตกับอะไรนะมียี่ห้อไม่ดีครับอะไรเนี่ย
45 บาท
เนี่ยบริษัทเดลมอนเตใช้ดีกว่า
<laughs> ขวดละ45 บาท โอ้พ่อมาซื้อขนมอ่ะ
ไออยู่อ่ะมีอ่ะเยอะนะของอินฟลูเอนเซอร์ตรงนี้ ไม่ใส่หน้ากาก
ไอ นี่อ่ะขนมอะไรอ่ะ ดูดิ ดูขนมอ่ะเนี่ย หนูก็เอาขนมอะไรคะ เอาอะไรดีอ่ะ ยิ้มเลยอ่ะ เอ๊ะปังปังเหรอ ปังปังช็อกโกเหรอ
เอาไหม
ยิ้มแสบตา
เอาไหม เอาไหม
เอาที่พ่อ
เอาไหมเนี่ย
ช็อกโกแลต ยิ้มหวานเลยอ่ะ เริ่มชอบช็อกโกแลตแล้ว ช็อกโกแลต30 บาท อันปังแมนของโนอา
เอาไหม
อะไรอ่ะ
ทับทิมทางขนม
อ๋อ
ชอบนะ
60 บาท
เอาไหม เอาอันเดียวนะอันนี้เนาะ
เอาอันเดียว
original
โอ้ยชอบ
เด็กก็กินอะไรเหรอ ฮะ
เอารสอุเมโมชิข้างบนไหม
อยากกินอ่ะ
นี่เหรอ
ให้แม่แกะดู
ให้แม่แกะให้ลูกเลยเหรอ เดี๋ยวต้องไปจ่ายเงินก่อนนะลูกนะ
ธรรมดากับอันนี้นะ โอเคไป
ขนม100 บาท ห่อละ 100 บาท
เดี๋ยวเบื่อไป
<laughs> ขนมร่อใจค่ะ เขาเรียกว่าโซนอันตรายนะคะ
เดี๋ยว
อาจจะกินขนมเลยนะ นมนะคะ
北海道牛乳
ลิตรละประมาณ30 กว่าบาท ที่ญี่ปุ่นนี้นมจะไม่แพงนะ นมอร่อยด้วย
นี่ก็น่าจะอร่อย北海道札幌
มีหลายราคา
甘いเนี่ยตอนที่รับ
กะหล่ำดอกครึ่งหัวเหลือ 30 บาทค่ะ
นี่เหรออันนี้
ค่ะเห็ดหูหนูสดนะคะ ประมาณ 60 บาทค่ะ แพ็คนี้นะคะ แล้วมะนาวเขียวนะคะ 2 ลูกนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 60 บาทนะคะ
นัว
ขิงค่ะอยู่ที่ 30 บาทค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะที่ 120 บาทค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้งด้วยนะคะ กุ้งแห้ง 30 บาทนะคะ อันนี้ก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 90 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีของไทยด้วยนะ มีหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ เป็นผักชีนะคะ ผักชีอยู่ที่ 60 บาทนะคะ มะม่วงนะคะ อยู่ที่ราคาลูกนะคะ
โอ้มีมะม่วงด้วย
150 บาทค่ะ แล้วก็ราคาผักบุ้งนะคะ อันนี้ผักบุ้งบ้านเรานะคะ 30 บาทถึง 50 บาทนะคะ ราคานะคะ หน้าร้อนก็จะถูกนะคะ
กินด้วยกันอีกแล้วอยาก
อันนี้น้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมี
แม่มาจากหน้าหนู
มาม่ารสชาติต้มยำกุ้งด้วยนะคะ อยู่ที่ราคา 50 กว่าบาท แล้วก็ฟักน้อยนะคะ ประมาณ 60 บาทค่ะ
วันนี้เหมือนเป็นขนมแบบ น้ำตาลหวานๆขนมปัง เอาอันนี้
ตัวนี้จะกินช็อกโกแลตแล้ว เด็กตัวนี้อยากกินช็อกโกแลตเด็ก จะกินขนมเลยเหรอ <laughs> เนอะให้แกะขนมเลยเหรอคะ ไป โอ้โนอาได้ช็อกโกแลตเลยอ่ะ
อาจจะดูกันนะ
หาจีโร่กันเนาะ กลับบ้านเนาะ หาจีโร่กันเนาะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ